แค่รู้เรื่องนี้ไม่มีทางเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนทุกคน มาทำความเข้าใจธรรมะง่ายๆข้อหนึ่ง ที่ฟังแล้วอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราได้เลย โดยเฉพาะใครที่กำลังรู้สึกเครียด รู้สึกเศร้า เหนื่อยล้า หรือไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไม ธรรมะข้อนี้ เป็นแสงสว่างกลางใจ เพราะแค่เราเข้าใจมันจริงๆ โรคที่เรียกว่า ซึมเศร้า ก็จะไม่มีที่ให้เกาะ ไม่มีที่ให้มันเข้ามาทำร้ายจิตใจเราได้เลย เรามาเริ่มกันที่คำถามง่ายๆก่อนนะครับ ตัวเราคืออะไร คนส่วนใหญ่จะตอบว่าก็ตัวเรานี่แหละ ร่างกายเราความคิดเราอารมณ์ของเราความชอบของเรา แต่ถ้าเรามองดีๆ จะเห็นว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเราทั้งหมดนั้น มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เมื่อก่อนเราเคยคิดแบบหนึ่ง ตอนนี้เราคิดอีกแบบ เมื่อก่อนเราชอบสิ่งหนึ่ง วันนี้เราอาจจะเบื่อมันไปแล้ว ร่างกายก็เหมือนกัน เด็กกับผู้ใหญ่คนอ้วนกับคนผอม มันก็แค่ของชั่วคราว ที่เปลี่ยนไปตามวัย ตามอาหาร ตามอารมณ์ ถ้าเราเข้าใจว่า ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเรา มันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลย เราก็จะเริ่มรู้ว่าที่จริงแล้ว ตัวเรา ที่เรายึดมันไม่มีของจริงอยู่เลย ลองคิดตามนะครับ ความคิดที่บอกว่า ฉันไร้ค่า มันแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง ความรู้สึกที่ว่า ฉันไม่ไหวแล้ว มันก็แค่ความรู้สึก ที่ลอยมา แล้วก็ลอยไป อารมณ์ที่ว่า ฉันเศร้า มันไม่ได้อยู่ถาวร มันไม่ได้อยู่ตลอดไป มันมาแล้วมันก็ไป แต่เราไปยึดมันไว้ ไปคิดว่ามันเป็น ตัวเรา ไปเชื่อว่า เรากำลังพังจริงๆ ทั้งที่จริงๆ มันเป็นแค่เมฆ ที่ลอยผ่านฟ้า ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป ถ้าเรารู้ทัน ความคิด ความรู้สึกเหล่านี้ แค่รู้ว่า มันเกิดขึ้น แล้วก็หายไป ไม่ไปต่อต้าน ไม่ไปกลัวมัน แค่ดูมัน เหมือนดูเมฆลอยผ่าน ใจเราก็จะเริ่มเบาขึ้น เพราะไม่มีใครทุกข์ กับเมฆบนฟ้าใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องทุกข์ กับความคิดที่มันลอยมา เช่นกัน ธรรมะข้อนี้ คือการเห็นว่า ตัวตน มันไม่มีอยู่จริง มีแต่การปรุงแต่งชั่วคราว ที่เกิดจากเหตุปัจจัย เพราะเราไม่เข้าใจสิ่งนี้ เราเลยไปยึด ไปแบก ไปถือ เหมือนเราไปยึดเอาหมอก ว่าเป็นภูเขา พอหมอกหายไป เราก็ไม่เหลืออะไรเลย เลยรู้สึกว่างเปล่า กลัว โดดเดี่ยว แต่ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกว่า หมอกก็คือหมอก ความคิดก็คือความคิด อารมณ์ก็คืออารมณ์ เราแค่เฝ้าดูมัน โดยไม่ต้องเป็นมัน ใจเราก็จะไม่มีที่ให้ทุกข์เกาะ คนที่เข้าใจแบบนี้จะไม่กลัวทุกข์ เพราะเขารู้ว่าทุกข์ก็เป็นของชั่วคราว ไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ต้องสู้ แค่เฝ้าดูแล้วปล่อยมันผ่านไป โรคซึมเศร้า ส่วนใหญ่มาจากการที่เรา เชื่อความคิดของตัวเองมากเกินไป เชื่อว่าเราไม่ดี เชื่อว่าเราไม่มีค่า เชื่อว่าไม่มีใครรัก เชื่อว่าเราสู้ไม่ไหว แต่ถ้าเรามีสติ เฝ้าดูความคิดแบบไม่ตัดสิน ใจเราจะค่อยๆ สงบ เหมือนทะเลที่คลื่นค่อยๆสงบลง ธรรมะไม่ได้บอกให้เราหนีจากโลก แต่สอนให้เรารู้ทันใจของตัวเอง ไม่หลงไปกับมัน ไม่ยึดติดกับมัน และสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ใจเป็นอิสระ เบาสบาย ไม่ทุกข์ แม้จะอยู่ท่ามกลางปัญหา แม้จะต้องเจอความเศร้า ความเครียด ความกลัว ก็แค่รู้ทันแล้วก็ปล่อยวาง ใครที่กำลังรู้สึกแย่ อยากให้ลองฝึก รู้ทัน ความคิดตัวเองดูครับ ไม่ต้องพยายามหยุดมัน แค่ดูมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป เหมือนดูรถวิ่งผ่านถนน ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องวิ่งหนี แค่ยืนดูเฉยๆ ใจเราก็จะสงบขึ้น ธรรมะไม่ได้อยู่ไกลเลยครับ แค่เรารู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นในใจตัวเอง ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ไม่ต้องเป็นใคร แค่รู้และปล่อยให้มันผ่านไป นั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง และเมื่อใจเรามีอิสรภาพ โรคซึมเศร้าก็ไม่มีทางอยู่ได้ เพราะมันไม่มี ตัวเรา ให้มันยึดอีกต่อไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เปิดใจรับฟัง ขอให้ทุกคน มีใจที่เบา โปร่ง และเป็นอิสระครับ